สการพระธรรม กราบ สุปฏิปัน ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ ครับเดี๋ยว
ประจำทุกปี การรับน้องใหม่ของเรานั้นไม่เกินหนึ่งนาทีจบ เราจะไม่มีการไปต้อนรับน้องใหม่ที่อื่นที่ใดโดยเด็ดขาด หรือในวิทยาลัยต่อจากนี้เพราะวิทยาลัยจะรับน้องใหม่ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะจัดเลยดังนั้นเดี๋ยวทุกคนก็จะใช้วิธีคือ รุ่นพี่ นั่งเสร็จเรียบร้อยเราจะให้ปีหนึ่งและปีสี่หันหน้า ไปทางด้าน ด้านหลังและด้านข้างแล้วเราจะมีการปรบมือต้อนรับแล้วรุ่นน้องก็ยกมือไหว้ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทุกคนทราบ สายอัน ครับ รุ่นพี่ รุ่นน้องปีหนึ่งปีสี่ยกมือไหว้ขอบคุณ มีเสียงมีเสียงกรี๊ดด้วยอ้าว ทั้งหมดลุก หมดครับวันนี้
ก็สวัสดีนักศึกษา